สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวัน ศุกร์ที่สองกันยายนนะปีสองพันยี่สิบสอง เรามาพบกับ วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็มาถึงพระธรรมเลวีนิติบทที่หกนะคะแต่จะนำเฉพาะแค่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดมาอ่านให้กับพี่น้องทุกท่านได้ฟังแล้วก็เราก็คิดใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ เลวีนิติบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าผู้ใดทำบาปการและทำการไม่ซื่อตรงต่อพระยาเวห์ด้วยการหลอกลวงเพื่อนบ้านในเรื่องของฝากหรือของประกันหรือทางการโจรกรรมหรือถ้าเขาได้บีบบังคับเพื่อนบ้านหรือพบสิ่งที่หายไปแล้วแต่ไม่ยอมรับ และสาบานตนเป็นความเท็จหรือทำผิดใดๆที่มนุษย์ทำเมื่อผู้ใดได้ทำบาปและได้สำนึกผิดแล้วก็ให้ผู้นั้นคืนของที่ได้มาทางการโจรกรรมเสียหรือสิ่งใดที่เขาได้มาด้วยการบีบบังคับหรือสิ่งที่ฝากเขาไว้หรือสิ่งสูญหายที่เขาได้พบเข้าหรือสิ่งใดๆที่เขาได้สาบานเท็จไว้ให้เขาคืนเต็มจำนวนและให้เพิ่มอีกหนึ่งในห้าและมอบให้แก่เจ้าของในวันที่เขาถวายเครื่องบูชาชดใช้บาป ให้ผู้นั้นนำแกะตัวผู้ที่ไม่มีตำหนิมาจากฝูงเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปถวายแด่พระยาเวห์มามอบให้ปุโรหิตหรือนำเงินที่มี ค่าเท่ากับแกะตัวผู้แกะผู้ตามการประเมินราคาเพื่อเป็นการชดใช้บาป ปุโรหิตจะลบล้างบาปของเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เขาจะได้รับการอภัยในสิ่งที่เขาทำไปซึ่งทำให้เขามีความผิดนะ พระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้นะก็เป็น ช่วงอยู่ในอยู่ในช่วงการถวายเครื่องบูชาไถ่บาปนะเครื่องบูชาไถ่บาปสำหรับการ ละเมิดในสิ่งของต่างๆของเพื่อนบ้านนะสิ่งของด้วยหรือสิ่งต่างๆด้วยที่พระคัมภีร์ได้บันทึก ถ้าในบทที่ห้านะสิบสี่ถึงสิบเก้าเนี่ยก็จะเป็นการล่วงละเมิดสิ่งที่บริสุทธิ์และการล่วงละเมิดพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้านะพอมาในบทที่เจ็ดเอ่อบทที่หกข้อหนึ่งถึงเจ็ดนี้เป็นเรื่องการละเมิดต่อบุคคล นะบุคคลอื่นๆซึ่งถือว่าเป็นความไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าด้วยเช่นกันนะ เอ่ออันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรง ให้มนุษย์ทุกคนเป็นผู้ที่จะรักซึ่งกันและกันนะรักซึ่งกันและกัน จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะแล้วก็ใน ความผิดที่ระบุไว้ก็คือในข้อที่สองกับข้อที่สามที่เกี่ยวกับการยักยอกการฉ้อโกงนะการ การโชคทรัพย์นะแล้วก็การไม่คืนของนะสิ่งนี้เป็นการทำผิดต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ การคืนของหรือเสียค่าปรับต่างๆก็จะ นำมา เสียค่าปรับหรือคืนให้กับผู้ที่เขาได้ยักยอกหรือผู้ที่เสียหายไปนั้นเสียหายนั้นนะในวันที่ทำการ ลบมลมลทินบาปก็คือการถวายเครื่องบูชาไถ่ กรรมบาปหรือ ถวายเครื่องบูชาชดใช้นะชดใช้บาป อันนี้เป็นสิ่งที่ เราเห็นถึงว่าพระเจ้าเนี่ยได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้ละเลยนะความเป็นอยู่ของเอ่อประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้ประชากรของพระองค์รักซึ่งกันและกันในตรงนี้ก็เลยนึกถึงเอ่อ เอ่อพระวจนะของพระเจ้าที่บอกว่าถ้าเราเห็นเรารักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่มองเห็นไม่ได้แล้วนะเราจะไปรักพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นได้อย่างไรนะมองไม่เห็นได้อย่างไรซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญนะพระเจ้าได้ทรงเอ่อไม่ไม่ได้ทรงต้องการให้มนุษย์ยำเกรงพระองค์ให้เกียรติพระองค์อย่างเดียวแต่จะให้รักซึ่งกันและกันเพราะว่าการรักซึ่งกันและกันนั้นก็แสดงให้เห็นว่า ทุกคนรักองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันเหมือน กับองค์พระเยซูคริสต์นะที่ได้บอกกับสาวกของพระองค์บอกว่า ถ้าเจ้าทั้งหลายรักซึ่งกันและกันนะถ้าท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกันท่านทั้งหลายก็เป็นสาวกของเราดังนั้นถ้าเราอยากให้คนอื่นได้เห็นถึงว่าเราเป็นผู้ที่อยู่ในครอบครัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสาวกขององค์องค์พระเยซูคริสต์เราก็ควรรักซึ่งกันและกันด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้เป็นการละเมิดต่อมนุษย์แต่ก็เป็นการแสดงความไม่ซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือไม่ซื่อสัตย์ต่อคำ สั่งสอนนะพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ได้ตั้งกฎหมายต่างๆไว้เพื่อประชากรของพระองค์ได้จะจะทำแล้วก็จะ อยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุขนะแล้วก็เลยทำให้ คิดถึง ในพันธสัญญาใหม่นะก็คืออาจารย์เปาโลนะอาจารย์เปาโลครั้งที่ท่านยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าในในองค์พระเยซูคริสต์ท่านได้ ไล่ล่านะไล่ล่าคนที่เป็นคริสเตียนไล่ล่าไปจนถึงจะจะถึงเมืองดามัสกัสนะ แล้วก็พบองค์พระเยซูคริสต์ในระหว่างทาง แล้วองค์พระเยซูคริสต์ก็เรียกเซาโลนะเซาโลเซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไมนะเจ้าข่มเหงเราทำไมก็เลยให้นึกถึงตรงนี้ด้วยว่าจริงๆแล้วเปาโลไม่ได้ไปข่มเหงองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะแต่ เปาโลข่มเหงคริสเตียนหรือผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ก็เหมือนกับการที่ กระทำต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเช่นเดียวกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ใครที่เอาน้ำสักแก้วหนึ่งให้ผู้เล็กน้อยก็เหมือนกับทำกับองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งที่ดีที่เราประพฤติเรากระทำกับเพื่อนบ้าน ก็เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราได้เชื่อฟังพระองค์ ในคำสั่งสอนของพระองค์ที่ให้รักซึ่งกันและกันนะ แล้วก็การที่เราทำสิ่งที่ไม่ดีต่อเพื่อนบ้านก็เหมือนกับการทำสิ่งที่ไม่ดีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันดังนั้นพระเจ้าทรงปรารถนาถ้าเราจะรักองค์พระผู้เป็นเจ้านะเราจะรักองค์พระเยซูคริสต์เราก็ต้องทำสิ่งที่ดีนะทำสิ่งที่ดีต่อเพื่อนบ้านของเราเราต้องปรารถนาที่จะให้คนอื่น ปฏิบัติต่อเราอย่างไรเราก็ต้องปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างนั้นแล้วเพื่อจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะ องค์พระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่กรรมบาปโดยการสิ้นพระชนของพระองค์ ให้เราทั้งหลาย พ้นมลทินบาปนะพ้นจากบาปได้รับการอภัยพระเจ้าก็ทรงต้องการที่จะให้เราได้ รักนะแล้วก็เห็นถึง สิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ทำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อนบ้านหรือผู้ที่เป็นผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะคะในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนจะเรียนรู้นะใช้คำว่าเรียนรู้นะคะที่จะรักซึ่งกันและกันนะแล้วก็ ทำดีนะทำดีต่อคนทั่วไปแล้วก็ยิ่งยิ่งไปกว่านั้นเราต้องทำดีต่อพี่น้องที่เป็นอยู่ในครอบครัวองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันเพื่อเราจะมีชีวิตที่สรรเสริญพระเจ้านะคะขอเราที่จะอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้านี้ที่ให้ข้าพงทั้งหลายกำลังใคร่ครวญถึงการดำเนินชีวิตของข้าพงทั้งหลายที่บอกว่าข้าพงทั้งหลายรักพระองค์แต่ก็ไม่ได้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะยกโทษและให้ข้าพงทั้งหลายได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระองค์นี้ที่จะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติดีต่อเพื่อนบ้านแล้วก็ต่อผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้าเพื่อชีวิตของข้าพงทั้งหลายจะได้สำแดงถึงครอบครัวอันมีสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรให้ข้าพงทั้งหลายทุกคนยำเกรงพระองค์แล้วก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ที่สั่งไว้พระบิดาเจ้าและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทั้งหลายทุกคนในเช้านี้จะมีสันติสุขที่มาจากพระองค์ ใช้พระวจนะของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราอวยพรในความเป็นอยู่ต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดเป็นพระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูทุกๆคนด้วยขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ